สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้นิดๆหน่อยๆครับ การอาราธนาท้าวเวสสุวรรณแบบเครื่องรางหรือว่าจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณการอาราธนาติดตัวขึ้นคอเวลาไปไหนมาไหน เราก็จะเป็นเคล็ดนิดๆความรู้นิดหน่อยครับ ก็มาแบ่งปันกันครับ ก่อนจะอาราธนาก็ให้ตั้งนะโมสามจบ พอตั้งนะโมสามจบเสร็จแล้วก็ให้ท่องว่าพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง แล้วก็ปุตตะกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมมหาราชิกาจักขพันตาภัททภูริโตเวสพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้แคล้วคลาดขอให้วันนี้ซื้อง่ายขายคล่อง ขอให้คนรักคนเมตตาให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับผมอธิษฐานไปเลยครับอยากได้อะไรอธิษฐานไปครับ จากนั้นก็พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมครับทำอย่างนี้ได้ทุกเช้าดีมากเลยครับก่อนนอนก็ได้ครับเวลาจะไปไหนมาไหนครับผมวันนี้ก็แค่นี้แหละครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ